ศาสนาชินโต เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อญี่ปุ่นติดต่อกับจีน ได้รับพระพุทธศาสนาและศาสนาขงจื๊อเข้ามาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมของตน จึงเรียกรวมว่าชินโตหรือชินโต แปลว่าทางแห่งเทพเจ้า ศาสนาชินโตไม่มีศาสดาผู้ก่อตั้ง เป็นเพียงศรัทธาดั้งเดิมที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับประเทศญี่ปุ่น เป็นศาสนาประจำชาติญี่ปุ่นและเป็นศาสนาที่บูชาเทพเจ้า ศาสนาชินโตเกิดจากเทพนิยายลึกลับ โดยมีเรื่องย่อว่า บนแผ่นดินและแผ่นฟ้ามีมหาเทพสององค์ ซึ่งเป็นปฐมบุตรของเทพทั้งปวง คือเทพอิซานางิกับเทพีอิซานามิ เทพทั้งสององค์นี้เป็นผู้ให้กำเนิดเทพโอรสธิดาจำนวนมาก ทั้งสองได้ทรงธิดานามว่า อมะเทระสุโอมิกามิ คือพระอาทิตย์หรือสุริยเทพเสด็จลงมาสร้างเกาะญี่ปุ่น และทรงให้เทพสึกิโยมิหรือจันทเทพเสด็จลงมาช่วยจัดระเบียบ หลังจากนั้นสุริยเทพและจันทเทพก็อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา มีโอรสและธิดา สืบมา นอกจากนี้พระปนัดดาองค์หนึ่งนามว่ายิมมูหรือยิมมูเทนโนก็ได้เป็นปฐมจักรพรรดิของชาวญี่ปุ่น เทพนิยายดังกล่าวข้างต้นเป็นพลังแห่งศรัทธาในเรื่องราวต่างๆที่สำคัญ ดังนี้ 1. การบูชาธรรมชาติ 2. การบูชาบรรพบุรุษ 3. การบูชาวีรบุรุษ 4. การบูชาจักรพรรดิ คัมภีร์ที่สำคัญของศาสนาชินโตมีสองคัมภีร์ คือ คัมภีร์โคยิกิ เป็นคัมภีร์ที่มีรากฐานอยู่กับขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีที่ท่องจำกันมาด้วยปาก หรือมุขปาฐะ เล่าถึงเทพนิยาย 2. คัมภีร์นิฮงงิ เป็นคัมภีร์ที่ถือเป็นวรรณคดีชั้นสูงของชาวญี่ปุ่น เพราะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของญี่ปุ่น และกล่าวถึงเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายที่สร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์ นิกาย เดิมทีการนับถือศาสนาชินโตของชาวญี่ปุ่นมีสองลักษณะคือ ประเพณีบูชาบรรพบุรุษ และการครองชีวิตตามการนำทางของเทพเจ้า การนับถือลักษณะนี้ยังไม่มีนิกาย เป็นเพียงชินโตแห่งราชสำนักพระจักรพรรดิและมีศาลเป็นที่เคารพทั่วไปเท่านั้น ต่อมาภายหลังได้เกิดมีชินโตนิกายต่างๆ มีผู้ก่อตั้งนิกาย มีคำสอน และมีคัมภีร์ใหม่ๆ เกิดขึ้นแยกไปจากคัมภีร์เดิม ซึ่งนิกายของศาสนาชินโตสามารถสรุปแบ่งออกเป็นสองนิกาย ดังนี้ 1. โกกะชินโต 2. เรียวะชินโต ศาสนาชินโตมีหลักธรรมที่มุ่งสอนไปในเรื่องของจิต และเน้นให้พัฒนาจิตให้ดีงาม คำสอนเรื่องลักษณะหัวใจที่ดีงาม 10 ประการมีดังนี้ 1. หัวใจที่แจ่มใส คือหัวใจที่จะฉายแสงแจ่มใสเสมือนดวงอาทิตย์ ที่ให้แสงสว่าง ทำให้เกิดพลังงาน ทำให้พืชผลเจริญงอกงาม 2. หัวใจที่บริสุทธิ์ คือหัวใจที่ผ่องแผ้วเหมือนเพชรสีขาวบริสุทธิ์ 3. หัวใจที่ถูกต้อง คือหัวใจที่แนบแน่นอยู่กับความยุติธรรม 4. หัวใจที่ตรง คือหัวใจที่ตรง น่ารัก และปราศจากความยึดมั่นในทางที่ผิด ศาสนาชินโตมีลักษณะเป็นพหุเทวนิยม คือการนับถือเทพเจ้ามากองค์ ในประเทศญี่ปุ่นจึงมีศาลเจ้าอยู่มากกว่าแสนแห่ง ศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดคือศาลเจ้าแม่ดวงอาทิตย์ ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นสกุลบรรพบุรุษของพระจักรพรรดิ ความมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่ที่สุดในการบูชานั้น คือเพื่อให้ชีวิตของผู้บูชากลมกลืนกันได้กับเทพเจ้า